สวัสดีครับ สมาชิก ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระ ที่พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ องค์นี้ เป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงสิทธิการโยธารักษ์ นะครับ ที่เพื่อนสมาชิก เห็นใน สื่อในโซเชียล ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line หรือว่าแม้กระทั่ง TikTok นะ เราจะเห็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ คุณลุงคุณอา นำมาลงสวยงามมากเลยนะเพื่อนสมาชิก คือ ถ้าคนดูภาพเป็นนะ ถ้าคนดูภาพเป็นแบบไม่มีธุรกิจ เกี่ยวข้องไม่มีการค้าขายมาเกี่ยวพันเนี่ย มองออกรู้เลยนะว่าองค์นี้ใช่องค์นั้นไม่ใช่ถูกต้องไหมครับเพื่อนสมาชิก ไม่ทราบว่าเพื่อนสมาชิกบางท่านก็คงจะคิดเหมือนพ่อใหญ่มหานะ เจอพระของ คุณลุงคุณอา คุณพ่อคุณน้าในสื่อเนี่ย คือเก่าแล้วมันเป็นธรรมชาติแล้วมันแบบสวยงามนะ จะอบจะทอด จะแช่จะเวฟจะหมักจะตาก มาเนี่ย ดูออกนะ ดูออกถ้าคนดูเป็นนะครับ คือพระเก่า เก่าแบบธรรมชาติเก่าจริงอ่ะกับ แกล้งให้เก่าเนี่ยมันต่างกันนะถ้าคนดูเป็นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเราอยากฟังเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆนี่ก็เข้าไป กดดูเซิร์ชดูย้อนหลังได้ในช่องมหาส่องพระบ้านนะครับซึ่งพ่อใหญ่มหาก็ได้กล่าวไว้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ เพื่อนสมาชิก แล้วก็ ตอนนี้ข่าวมาแรงนะเรื่อง สมเด็จเป็นหีบนะ <laughs> นะ รู้สึกว่าจะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ออกมา วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะแต่ก่อนไม่เห็นมีนะเพื่อนสมาชิก แต่ก่อนก็คงจะ มาไม่แรงนะ เมื่อมันเยอะมากเข้าเกินกว่าเหตุเกินกว่าปัจจัยเกินกว่าสถานการณ์ความเป็นจริงอะนะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบ เอฟเฟกต์ ย้อนกลับมา ก็ให้พวกเราได้ตั้งสตินะเพื่อนสมาชิกเราอย่าเพิ่งไป ปฏิเสธหรืออย่าเพิ่งไปรับนะสื่อ หรือว่าสารจากโซเชียลต่างๆให้เราพิจารณานะ พระพุทธเจ้าของพวกเราพระองค์ใช้สติปัญญา ในการพิจารณาตริตรองใคร่ครวญให้ดีนะเพื่อนสมาชิก อันไหนจริงอันไหนเท็จนะ แล้วเราก็มาพิจารณาพระที่เรามีเรามามองเรามาดูเรามาเห็นด้วย องค์ปัจจัยต่างๆอย่างองค์เนี้ย ปัจจัยที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าเป็นพระองค์ครู นะแท้ของพ่อใหญ่มหานี่ก็อาจจะไม่แท้ของเพื่อนสมาชิกก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องจริง แท้ของเพื่อนสมาชิกก็อาจจะไม่แท้ของพ่อใหญ่มหาก็ได้อันนี้เราไม่ว่ากันนะเพื่อนสมาชิก งดดราม่านะ ตอนนี้ตั้งแต่พ่อใหญ่มหาพูดย้ำเตือนออก ข่าว ใน ช่องพ่อใหญ่มหาเองเนี่ยเพราะว่าตัวเองก็เป็นแอดมินอยู่ก็ถือว่าให้เกียรติกับสมาชิกทุกคนนะถ้าเราเข้ามาดูเข้ามาชมเรารู้สึกว่าโอเคเราก็ดูรู้สึกไม่โอเคเราก็เลื่อนผ่านแค่นั้นพอนะถ้าเรา มาแบบ เรียกว่าแสดงนะวุฒิภาวะ ความ ต่ำหรือว่าแสดงวุฒิภาวะ การไม่รับผิดชอบหรือแสดงวุฒิภาวะการอิจฉาริษยาของ องค์ความรู้คนอื่นนะ หรือว่ามองแตกต่างกับคนอื่นนี่รับไม่ได้ก็คอมเมนต์มา แบบ ไม่ให้เกียรติหรือว่าคอมเมนต์มาแบบภูมิปัญญาที่ต่ำ นะ พ่อใหญ่มหาก็บอกแล้วว่าเปิดสาธารณะนะรับได้ก็ดูรับไม่ได้ก็เลื่อนผ่านก็แค่นั้นนะต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่าน อย่างองค์เนี้ยเราก็รู้อย่างที่บอกข้างต้นว่าองค์หลวงสิทธิ์นะ หลวงสิทธิการโยธาลักษณ์นี่ก็พูดไว้เยอะแล้วนะซุ้มระฆังอวบใหญ่ดูพระวรกายนี่บึกบึนสุขุมคัมภีรภาพพระพักนี่เหมือนผลมะตูมนะคางแหลมนิดเหมือนหัวตะกแตนเกศก็เกศสะบัดโคนเกศอวบปลายแหลมชิดติดซุ้มระฆัง อย่างเงี้ยเป็นต้น นะบอกไว้เยอะแล้วนะเพื่อนสมาชิกเพียงแค่ว่าพ่อใหญ่มหาเข้ามาตอบคอมเมนต์เพื่อนก็เอาพระบรมเท่านั้นเองไม่ได้คอมเมนต์ด้วยอักษรตัวหนังสือนะ องค์นี้จากคลาสสิกนิดหนึ่งมีรอยกัด <laughs> รอยแงะ รอยแชะของฟันหนูนะเพื่อนสมาชิกเป็นฟันหนูนะเราจะให้ดูใกล้ๆนะเป็นที่แปลกนะยังไงพ่อใหญ่มหาก็ดูเป็นฟันหนูถึงแม้ว่าใครจะดูเป็นอย่างอื่นก็ตามนะตรงนี้เพื่อนสมาชิกมันเป็นรอย เหมือนลักษณะมดหรือฟันหนูกัดหรือ โดนสัตว์มา แคะนะ โดน สัตว์หรือว่าโดนแมลงหรือว่าโดนอะไรสักอย่างหนึ่งมาแคะออกนะ เป็นรอยฟันรอยขูดรอยคูดชัดเจนตรงนี้ จะให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะ องค์นี้นะ แล้วก็ด้านหลังเขานี้ก็จะ มี คล้ายๆกับเป็นผิวมะกรูดนะคือเขาจะไม่เรียบตึงทีเดียวนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าดูตะแคงอย่างนี้นะ คือเขาจะมีหลุมมีบ่อนะมีหลุมมีบ่อมีรอยยุบมีรอยปาดมีรอยกัดมีรอยแยกปีออกนะในขอบเขาเนี่ยคือเขาจะไม่คมสันเลยทีเดียวนะมอง ด้วยตาเหมือนกับคมสันแต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเขาจะไม่เป็นเช่นนั้นนะเดี๋ยวจะให้ดูแบบกล้องขยายนะเพื่อนสมาชิก ถ้าเราดูแล้วเราก็ พิจารณานะเพื่อนสมาชิก เราใช้ปัญญาของเรานะ เราอย่าไปฟังเรื่องเล่านะ เดี๋ยวพ่อจะมาให้ดูใกล้ๆเลยองค์นี้นะเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยทีเดียวแหละองค์นี้ พ่อใหญ่มหานี่ เพิ่งเอาออกจาก กรอบมานะเพื่อนสมาชิกองค์นี้ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยจะนำท่านออกมาประพรม น้ำอบน้ำหอมทุกองค์นะที่เป็นองค์ประจำกายเพื่อนสมาชิก พ่อใหญ่มหาถือ เคล็ดแบบนั้นนะ นี่ ใกล้ๆสงกรานต์ก็จะนำท่านออกมา ประพรมน้ำอบน้ำหอม เพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังด้านบนก่อนนะครับ เราจะเห็นเส้นเขาเนี่ย จะเรียกว่าจะ สะบัด เกินปริ ม้วนเข้ามาด้านในเห็นไหมครับนี่ ที่เราเห็นเรียกว่าเป็น เส้นบังคับพิมพ์นี่นะ โคนเกตก็จะอวบปลายจะแหลมเห็นไหมครับ แล้วก็ด้านในซุ้มระฆังเขาก็จะแบบปริออกนะเนี่ยปริออก เป็นคลื่นเห็นไหมครับปริออกเป็นคลื่นเนี่ยเนื้อนี่ม้วนเข้าไปด้านในแบบนี้นะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะปริออกเป็นคลื่น ม้วนเข้าไป เราก็จะดู ซอกรักแร้เนี่ยทางด้านซ้ายมือเราขวาองค์พระเนี่ยเขาจะ ยกสูงขึ้นนะเพื่อนสมาชิกดูนะเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะยกสูงขึ้น นิดหน่อยนะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ ดูเนื้อเขาเพื่อนสมาชิกดูลักษณะมี เป็นกับก้อนผงพุทธคุณนะ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนึกสิงเหเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับอยู่ด้านในอย่างเงี้ย คือในเนื้อพระนะ เม็ดกรวดเม็ดเทา นะ เนี่ยอยู่ด้านใน เม็ดดำ ดูพระอุระเขานะ พระอุระท่านเนี่ยก็จะเป็น เพื่อนสมาชิกดูมีเม็ดแดงมีเม็ดดำ มีเม็ดกรวดมีเม็ดเทานะเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดเทาเห็นไหมครับนี่ เราดูด้านข้าง เนี่ยด้านข้างพระอุระเนี่ยเขาก็จะเป็นคลื่นเห็นไหมครับ เนื้อนี่ยุบย่นหดนะ ยุบย่นหดเหี่ยวที่โบราณท่านว่านะเพื่อนสมาชิกดูนะครับนี่ ยุบย่นหดเหี่ยวม้วนเข้าไปด้านใน ดูงาม ดูพื้นเขานะ เนี่ยดูพื้นพระเขาก็จะ เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับพื้นพระก็จะมีร่องรอยการแตก แล้วก็จะมีคราบฝ้าขาวๆเหมือนกับแคลไซต์ในซึม ออกมาจากร่องรอยการปริออกของร่องต่างๆเห็นไหมครับนี่ แต่ว่ากล้องพ่อใหญ่มหาก็จะได้ประมาณนี้นะ เพื่อสมาชิกดูดีๆนะครับเนี่ย ตามร่องที่แตกปริออกเนี่ยก็จะมีร่องรอยการซึมออกของนี่แหละครับ ก้อน เรียกว่าแคลไซต์นะขึ้นมาตามร่องตามหลืบเห็นไหมครับนี่ คลาสสิกมากเลยนะ คือเขาซึมออกมาไหลออกมาเหมือนลาวานะ เหมือนลาวาที่ไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับไหลออกมาตามร่องตามหลืบอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเหตุนี้นะให้มดหรือว่าแมลงหรือว่า หนูหรือว่าสัตว์ มาแคะนะ เป็นไปได้นะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ตามร่องตามหลืบเป็นไหมครับเนี่ย ค่อนข้างจะ คลาสสิกมากนะองค์เนี้ยเพื่อนสมาชิกดูเนื้อเขานะครับดูฐานเขาเนี่ย ดูการแตกนะเม็ดแดงเม็ดดำเห็นไหมครับ เพื่อนสมาชิกมาดูร่องรอยการที่โดนแคะนะ โดน ฟัน ของสัตว์บางชนิดนะ เนี่ยโดนแคะออกนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ชัดเจนมากเลยนะอย่างเงี้ย โดน ลากฟันเห็นไหมครับเนี่ย เป็นเนื้อผงเกสรนะเพื่อนสมาชิก เนื้อผงเกสรก็จะได้กลิ่น เหมือนกลิ่นหญ้าแห้งหรือเหมือนกลิ่นฟางข้าวนะ ว่านมงคลนะ ว่านมงคล ผงเกสรดอกไม้ชนิดต่างๆเขาก็จะหอมนะ พวกเนื้อกล้วยหอมอย่างเงี้ยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย อย่างเงี้ยเราจะเห็นเป็นเม็ดแดงใช่ไหมเนี่ยเม็ดแดง เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาเนี่ย เป็นรากฟัน <laughs> เป็นรอยฟันเนี่ยเป็นคลื่นเนี่ยการกัดฟันเล็กแคะ เหมือนหนูมาแคะอย่างเงี้ยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์นะ เนี่ยเราก็จะเห็น เม็ดแดงเม็ดดำเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ยอันนี้คือเรียกว่า แคลไซต์นะเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านหลังนะให้ดูด้านหลังภาพรวม ก็เป็นแบบนี้ เม็ด เรียกว่าเม็ดเหล็กไหลไพดำเนาะ แล้วก็เป็นพวก เศษพวกเนื้อว่านนะ เนี่ย เป็นคลื่น สวยงาม เพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับเห็นความงาม อันนี้เป็น คล้ายๆกับ เม็ดพระธาตุนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย คล้ายกับเม็ดพระธาตุ ติดอยู่นะ เนื้อนี่เขาก็จะเป็นแบบสีเหลือง เหลืองอมแดงอมเขียวนิดๆนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเนื้ออมแดงอมเขียวนิดๆนะ เรามาดูด้านข้างกันนะครับดูด้านข้าง ดูด้านข้างองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะ จัดเอาองค์หลวงศิษย์มาเป็นองค์ครูนะ ค่อนข้างจะ หายากนะเพื่อนสมาชิกถ้าเรา ไม่คุ้นเคยกันนะ ถ้าเราไม่คุ้นตาไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินเนี่ยก็จะดูยากนะ เนี่ย ขอบข้างเขาก็จะเป็นแบบ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกนี่คือด้านหน้าใช่ไหมปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังเนี่ย ที่พระมหาบอกถ้าเราไม่คุ้นตาไม่คุ้นเคยไม่คุ้นชินเนี่ยก็จะมองไม่ออกเนี่ย ลักษณะเนื้อมวลสารไหมนี่เขาก็จะ โย โยหรือว่าหยุด หลุดหรือว่ารู้ไปตามการปาดไหมเขาก็ปาดไปอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะโย โยไปตามการปาดใช่ไหมครับหลุดออกไป เราก็จะเห็นเป็น คล้ายกับเม็ดมวลสารนะเม็ดพระธาตุเนี่ย เหมือนเม็ดข้าวเลยนะ เม็ดแดงนะ เม็ดแดงดูความฉ่ำนวลเนี่ย เพื่อนสมาชิกเห็นแล้วก็ เก็บนะเก็บไว้เป็น องค์พิจารณา เราจะเห็นไหมครับนี่ เนี่ยแคลไซต์ขึ้นเลยนะ ขึ้นปกคลุมเป็นร่องเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูก็พิจารณา เรียกว่าพิจารณาตริตรองใคร่ครวญให้ดีนะเพื่อนสมาชิก ของพวกนี้ เวลาเราเจอเวลาเราเห็นนะเราก็จะได้ เรียกว่า จับส่องด้วยความสบายใจนะเพื่อนสมาชิก จับส่องด้วยความสบายใจเนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ของแท้ ของแท้ดูง่ายนะเพื่อนสมาชิกพระแท้เนี่ยดูง่ายดูไม่ยากนะครับ แต่ที่ดู ยากๆนี่คือแบบ ดูยากเนี่ยคือไม่แท้นะดูแท้ๆเนี่ยดูง่าย เนี่ยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกขอบข้างเหมือนกับมีรอยฟัน หนูมาแคะนะเพื่อนสมาชิกองค์เนี่ยมีต้อง 2-3 มุมนะที่ฟันหนูมาแคะออกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆรอยหลุด นะแปลกประหลาดมากองค์นี้นะสวยงาม เป็นพระที่แบบ รอดสายตาเซียนมาได้นะองค์เนี้ย ขอให้เพื่อนสมาชิก ทุกท่านที่ดูองค์นี้แล้วก็ขอให้มีความสุขนะ มีความสุขสมหวังทุกประการนะครับสวัสดีครับ